สวัสดีครับ ผมวรพจน์ ตำแหน่ง supervisor บริษัท Premium Equipment and Engineering จำกัด ประจำศูนย์บริการปราจีนบุรีครับ ศูนย์บริการปราจีนบุรีให้บริการลูกค้าในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว และประเทศเพื่อนบ้านครับ ศูนย์บริการปราจีนบุรีตั้งอยู่ใกล้กับนิคม 304 นิคมกบินบุรี เครือสาพัฒน์กบิน นิคมบ่อทอง นิคมโรจนะ และนิคมเกตเวย์ จุดเด่นของศูนย์บริการปราจีนบุรี มีอะไหล่สำรองสำหรับบริการลูกค้าในพื้นที่ มีทีมงานคอย support บริการลูกค้าอย่างทั่วถึง บริการรวดเร็วทันใจลูกค้าแน่นอนครับ ศูนย์บริการปราจีนบุรี ให้บริการด้าน Preventive Maintenance Overhaul ให้คำปรึกษาด้านระบบอัดอากาศ ระบบบำบัดน้ำ ระบบทำความเย็น ระบบดับเพลิง รวมถึงการประหยัดพลังงานในระบบต่างๆ และมีอะไหล่สำรอง spare part จำหน่าย ศูนย์ปราจีนบุรีมีพนักงานบริการทั้งหมด 8 ท่านดังนี้ supervisor 1 ท่าน แอดมิน 1 ท่าน engineer 1 ท่าน group leader 2 ท่าน และช่างเทคนิค 3 ท่านครับ เบอร์โทรติดต่อศูนย์บริการปราจีนบุรี 037-210-696 086-340-3862 นโยบายคุณภาพ
นโยบายคุณภาพ
ขายสินค้าและบริการ
ขายสินค้า และบริการลูกค้า
ให้ได้
ให้ได้ตามที่ตกลง
หรือ
หรือดีกว่า โดยพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ปราจีนบุรีขอบคุณครับ
ศูนย์ปราจีนบุรี ขอบคุณครับ